สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง เสขียวัตรหมวดโภชนปฏิสังยุตตอนที่2
สวัสดีครับธรรมทายาททุกท่านวันนี้เรามาต่อ เสขีวัตร ในโภชนะปฏิสังยุตข้อที่2นะครับ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะแลดูแต่ในบาตรขณะรับบิณฑบาตนะครับ ข้อนี้ มีความหมายว่าเวลาที่ภิกษุออกไปบิณฑบาตนะครับ อย่าลอกแลก อย่าซัดสายสายตาซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ อย่าทำอาการอย่างนั้นนะครับมันไม่สำรวม และมันกำลังบอกถึงความฟุ้งซ่านที่มีในใจครับถ้าข้อนี้ระมัดระวังดีนะครับมันเป็นความมีสตินะครับ ไม่ปล่อยใจนะครับตรึกนึกถึงธรรมะ ที่ศูนย์กลางกายของเรานะครับบริกรรมนิมิตองค์พระหรือดวงแก้วขณะบิณฑบาตหรือภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังนะครับ เพราะเราไปอย่างนี้เราไปโปรดสัตว์ ให้เขาได้บุญครับ แต่ถ้าเราไปด้วยการไม่สำรวม มันกลับตรงกันข้ามครับนะครับ การ ให้ของญาติโยมนะครับที่กล่าวมาข้างต้น ถ้าให้ขอทานเนี่ย เป็นการให้ด้วยความสงสารเวทนา นะครับ อันนั้นให้กับขอทาน ขอทานจะแสดงอาการ ว่าตัวเองเนี่ยมันน่าเวทนาอย่างไรบ้างนะครับนิ้วด้วนแขนขาดขาขาด นะครับตาบอดนะครับ สารพัดจะเป็นนะครับเพื่อให้คนให้นะเขาสงสารนะครับ แต่ภิกษุไม่ใช่ครับ ภิกษุไปรับแบบอริยะ ไปด้วยการนิ่งสงบ ไปให้คนที่ ปรารถนาบุญต้องการแสวงหาบุญเขาให้ พออาหารตกในบาตรนะครับบุญก็เกิดขึ้นกับเขา ได้สละความตระหนี่ออกจากใจนะครับ และเป็นหลักประกันว่าชีวิตจะไม่รู้จักกับคำว่าลำบากยากจนนะครับ เพราะฉะนั้น การออกไปรับอาหารบิณฑบาตของภิกษุนะครับ พระองค์จึงตรัสสอนว่าเราจะแลดูในบาตรขณะรับบิณฑบาต นะครับไม่ดูหน้าตาญาติโยมนะครับ โอ้ทำไมมือโยมมันขาวขาวอย่างนี้ครับอันนี้ก็ฟุ้งซ่านนะครับ มีเรื่องโจ๊กของคนญี่ปุ่นครับที่มาเที่ยวเมืองไทย เขามาเห็นพระรับบิณฑบาต เห็น ชาวพุทธในเมืองไทยใส่บาตร พอใส่เสร็จไหว้พระ คนที่ เป็นวัตถุนิยมนะครับ ไม่เข้าใจเรื่องจิตนิยมนะครับ อย่างชาวญี่ปุ่นที่กล่าวถึงนะครับ เขาเห็นแล้วหัวเราะครับ คนให้แล้วต้องไหว้อีก อันนี้มองแบบวัตถุนิยมครับ ก็เป็นเรื่องโจ๊กครับ เอากลับไปเล่าในประเทศญี่ปุ่น ที่มาท่องเที่ยวนะครับ ไปเล่ากันแล้วก็หัวเราะสนุกสนาน มันตลกครับ เอาของให้แล้วต้องไหว้คนที่รับอีก นะครับ ก็มองแบบวัตถุนิยมครับ นะครับ เพราะว่าที่เขาไหว้นะครับ ที่ญาติโยมเขาให้ของแล้วเขาไหว้นะครับหนึ่งนะครับ เป็นการเตือนภิกษุว่า รับอาหารเข้าไปแล้วนะ เอากำลังไปทำอะไร นะครับ ประการที่สอง นะครับ เขาไหว้เคารพในทานของเขาครับ เพราะการ ให้ทานโดยความเคารพใช่ไหมครับ มันก็จะมีอานิสงส์ทำให้มีโภคทรัพย์สมบัติมากประการหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำให้ ญาติมิตรบริวารนะครับ รวมทั้งบุตรหลาน เวลาบุญส่งผลนะครับ จะอยู่ในโอวาทเคารพเชื่อฟังครับ นะครับ มีคุณค่ามากนะครับ ใครมีลูกดื้อจะซาบซึ้งครับ เงินพันล้านก็ทำให้ลูกดื้อๆ กลับมาเป็นลูกที่ดีไม่ได้ครับ นะครับ ไปแก้ความดื้อของลูกไม่ได้ครับ พระอาจารย์เคยได้ยินฟังได้เจอมาเยอะครับ ก็สงสารญาติโยม นะครับ มัวแต่แสวงหาทรัพย์ อันนี้เกิดได้อานิสงส์จากการให้ทานด้วยความเคารพนะครับ ญาติโยมเนี่ยเขาให้อาหารให้แก่พระภิกษุ แต่สิ่งที่พระภิกษุตอบแทนญาติโยมเนี่ยมันเหนือหลายชั้นครับ เพราะอาหารมีอานิสงส์7วันครับให้ชีวิตอยู่ได้ แต่ สิ่งที่ภิกษุตอบแทนก็คือธรรมทานนะครับ ให้หนทางสวรรค์ หนทางนิพพาน แก่ญาติโยมปิดประตูอบายครับ มันเหนือกว่าอาหารหลายชั้นนักครับ นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ บังคับให้ภิกษุ เห็นญาติโยมถวายทานแล้วเขาไหว้ เพื่อให้เราประพฤติปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมะ แล้วตอบแทนคืนเขาด้วยครับ สรุปครับ วิธีการข้อนี้ง่ายๆครับ เราจักแลดูแต่ในบาตรขณะรับบิณฑบาตทำง่ายๆเลยครับ คือขณะบิณฑบาต ใจจดที่กลางกายครับภาวนาสัมมาอรหัง นึกถึงบริกรรมนิมิตองค์พระดวงแก้ว ไม่ต้องเกร็งครับสบายๆ มันเป็นไปโดยธรรมชาติครับ อันนี้คือข้อที่2นะครับ ทีนี้ข้อที่3ครับภิกษุจักรับแกงพอสมควรแก่บิณฑบาต นะครับ อันนี้เวลาบิณฑบาตนะครับ ในสมัยพุทธกาลนะครับ คนใส่บาตรก็หลากหลายครับ นะครับ ป้องกันครับพระภิกษุ บ้านนี้ใส่เฉพาะข้าว ข้าวมีแล้วไม่บินครับข้ามไปบ้านนั้นใส่แกงด้วยอย่างนี้นะครับ ท่านจึงตรัสว่าภิกษุรับแกงพอสมควรแก่บิณฑบาต แม้ภิกษุแสดงความละโมบนะครับ หรือแม้ว่าบิณฑบาตกลับมาแล้วด้วยกันนะครับ ได้กับข้าวมาไม่เท่ากัน วิธีการก็ทำไงครับ ข้าวอาหารทั้งหมดครับรวมเป็นของสงฆ์ครับ มีภาชนะจัดใส่นะครับ เช่นไปบิณฑบาตมา5รูป7รูปนะครับ เสร็จแล้วก็ เทข้าว ใส่ในกำมังข้าวเดียวกันนะครับ ส่วนกับข้าวก็อีกถาดหนึ่งครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ ตั้งแถวครับ รับ อาหาร ตักข้าวใส่บาตร ประมาณกำลังตัวเองนะครับ แล้วก็ จัดแจก กับข้าวให้ทั่วถึงนะครับ อันนี้เพื่อป้องกันความละโมบนะครับ ความเห็นแต่ได้เฉพาะตัวนะครับไม่มองเพื่อนสาธมิกนะครับ มีนิทานเรื่องหนึ่งครับ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง มีลูกศิษย์2คนครับเป็นเด็กวัด นะครับก็ออกบิณฑบาตเด็กวัด2คนก็ช่วยกันนะครับอีกคนก็ดูแลที่วัดอีกคนก็ตามอุปถาก วันนั้นบิณฑบาตได้มา ได้ข้าวมานะครับเต็มบาตรกับข้าวได้แค่ปลาทู3ตัวครับ กลับมาที่วัดแล้ว ลูกศิษย์วัดก็เห็นปลาทู3ตัวก็โอ้ วันนี้ได้กินปลาทูแล้ว3ตัวพอดีเลย พระอาจารย์รูปหนึ่งเรา2คนคนละตัวนึกในใจอย่างนี้นะครับ จัดเสร็จไปถวาย พระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ก็เริ่มครับเริ่มตัวใหญ่เลยครับ ฉันปลาทูตัวใหญ่ ฉันไปก็อร่อยอร่อยไปนะครับเหนื่อยครับบิณฑบาตกลับมา หมดไป1ตัวครับ เริ่มขยับตัวที่2ลูกศิษย์2คน นั่งรอจากด้านหน้ามองหน้าแล้วครับ เอ้ย เริ่มขยับตัวที่2แล้วนะครับก็นึกในใจครับ ฉันไปเริ่มหมดตัวที่2ก็มองหน้ากันล็อกแรกล็อกแรกครับ พระอาจารย์ก็เริ่มตัวที่3ครับ ฉันได้ครึ่งตัว มองหน้ากันเราคงเหลือคนละครึ่ง แบ่งครึ่งเดียวคนละครึ่ง พระท่านกำลังพลิกตัวที่3นะครับ อดรนทนไม่ไหวเฮ้ยพลิกแล้วนะครับ อาจารย์ก็เลยอ้าว ลืมไปเรามีลูกศิษย์อีก2คนนะครับ ก็ อาการที่ บริโภค ฉันกับข้าว นะครับที่มีอยู่อย่างจำกัดโดยที่ไม่นึกถึงคนอื่นนะครับ มันก็เป็นการแสดง ถึง ความละโมบนะครับ แล้วก็ถ้าเก็บตักตุนก็เป็นอาการแสดงความตระหนี่ของตัวเองนะครับ แล้วมันก็บอกว่ากำลังทานบารมีของเราที่ทำมาได้ดีเนี่ยมันทำไม่ได้ของแค่นี้ครับ มันควรจะเอาของที่มีอยู่เนี่ยมาทำทาน เพื่อสร้างทานบารมีของตัวให้มันหนาแน่นมากขึ้นนะครับ ในกรณีที่ ญาติโยมมีศรัทธานะครับบางครั้งบางที่เนี่ยต้องอนุโลม คือเขาเอาอาหารต่างประเทศมาเลี้ยงครับ มันไม่มีข้าวครับ มีแต่เนื้อมีแต่ไข่นะครับ มีขนมปังนิดหน่อยอย่างนี้อนุโลมนะครับ ไม่ใช่ถือเครื่องจัด รับแกงพอข้าวสุกข้าวสุกก็ไม่มีจะฉันยังไงครับนะครับ สรุปก็คือได้กับข้าวมาแล้วให้แบ่งปันกันฉัน เป็นการสร้างทานบารมีให้กับตัวเองเป็นการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกันซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความระลึกถึงรักใคร่กันนะครับ ประการที่2ให้นึกถึงลูกศิษย์ด้วยนะครับเพราะถ้าไม่มีลูกศิษย์พระก็ลำบากนะครับเพราะเป็นอย่างพระก็ทำเองไม่ได้นะครับประการที่3เป็นการฝึกนิสัยแบ่งปันนะครับ ไม่แสดงอาการละโมบ ให้ปรากฏจนเป็นที่น่ารังเกียจนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการรับแกงพอสมควรแก่บิณฑบาตนะครับ ข้อที่4ครับ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะรับบิณฑบาตเสมอขอบบาตรครับ นะครับ เพื่อไม่เป็นการส่อถึงความละโมบโลภมากนะครับ อันนี้ก็ระมัดระวัง ทีนี้บางครั้งจะมีการบิณฑบาตเป็นหมู่เป็นคณะและโยมมาใส่บาตรเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ต้องหาที่ใส่บาตรครับ นะครับพอเริ่มเต็มก็รีบถ่ายนะครับก็ง่ายๆแบบนี้เองนะครับ เรื่องการรับบิณฑบาต ให้เสมอขอบบาตรนี่เป็นการ ฝึกให้พระภิกษุนะครับ รู้จักสำรวมระมัดระวังรู้จักประมาณในการบริโภคอาหารนะครับ เพราะการบริโภคอาหารนี้ มีทั้งคุณและโทษนะครับ คุณก็คือทำให้เรามีกำลังครับ ไม่โหย นะครับ ไม่หิวครับ แต่โทษก็คือถ้าฉันมากเกินไปครับ มันง่วงครับ ประการแรกครับ ประการที่สองก็คือ มันทำให้เกิดความขี้เกียจครับ แล้วก็ถ้ามันมากฉันมากจัด อาหารมันย่อยไม่สมบูรณ์ครับมันก็เกิดโรคลมครับ ซึ่งสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญสมณธรรมทั้งหมดเลยครับ นะครับ ก็ เรื่อง การรู้จักประมาณในการบริโภคนะครับประเด็นแรกก็คือ เวลาได้ภัตตาหารมานะครับ ต้องพิจารณานะครับว่าอะไรควรฉันอะไรไม่ควรฉันครับ เช่นถ้าของมันไม่สะอาดจัด นะครับก็ระมัดระวังนะครับเดี๋ยวจะเป็น โรคอาหารเป็นพิษนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรืออาหารนั้นเป็นของแสลงเฉพาะตัวครับ เช่นบางคนแพ้ขิงครับ ฉันขิงไม่ได้ฉันแล้วเป็นร้อนในอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นกับทุกคนนะครับเพียงแต่ว่ายกตัวอย่างให้เห็นว่าอะไรเราแสลงเราต้องรู้จักตัวเองครับรู้จักประมาณนะครับ ต่อมาก็คือ อาหารที่มีรสจัดเกินไปในบางภูมิภาคนะครับต้องระมัดระวัง นะครับ รสจัดเกินไปแล้วฉันแล้วเนี่ยครับมันก็ไม่สบายครับ ตั้งแต่ไม่สบายท้องนะครับ ไม่สบายตอนขับถ่ายด้วยครับ นะครับ ต่อมาก็คือการฉันอาหารไม่เป็นเวลาครับ ฉันจุกฉันจิตฉันตลอดนะครับ เดี๋ยวก็ฉันนะครับติดมือเดินฉันไปเรื่อยอันนี้ไม่ถูกต้องสำหรับเป็นนักบวชนะครับ เพราะชีวิตนักบวชนี่นะครับ ฉันเพื่อมีชีวิตอยู่เอาแรงมาบำเพ็ญสมณธรรม แต่ไม่ได้อยู่เพื่อฉันทั้งวันนะครับ ไออยู่เพื่อฉันนี่เขา เลี้ยงหมูครับ เพื่อให้น้ำหนักมันดี พอน้ำหนักดีก็ได้ค่าได้เร็วครับ ขายได้ราคาดีภิกษุไม่ใช่ครับ ไม่อยู่เพื่อฉัน นะครับ ฉันเพื่อมีชีวิตอยู่เพื่อบำเพ็ญสมณธรรมหรือบำเพ็ญกิจในทางพระพุทธศาสนานะครับ ไม่ออกปากขอ อาหารถูกปาก ราคาแพงจากญาติโยมครับอันนี้ก็ไม่ควรทำนะครับ สาระสำคัญของเรื่องการประมาณในการฉันภัตตาหารก็คือ ฉันไปแล้วสังเกตไปครับ อีก 4-5 คำจะอิ่มและหยุดครับ อาหารที่ยังไม่อิ่มนั้นอยู่ในระหว่างเดินทางอยู่ในหลอดอาหารครับ พอเราฉันน้ำไปแก้วหนึ่งครับ น้ำก็จะขับอาหารจากหลอดอาหารลงไปที่กระเพาะก็จะอิ่มพอดีครับ อันนี้เป็นหลักการที่ว่า อีก 4-5 คำจะอิ่มและหยุดนะครับ ซึ่งอันนี้ ถ้าฉันไม่มีสติไม่ได้สังเกตหรอกครับ แต่ถ้าฉันแบบมีสติอย่างนี้ก็จะสังเกตรู้อาการตัวเองตลอดนะครับ ก็จบเรื่องการ รับบิณฑบาตเสมอขอบบาตรการฉันโดยรู้จักประมาณนะครับ เรามาต่อ เสกียวัตรโภชนะปฏิสังยุตข้อที่5นะครับ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักฉันบิณฑบาตโดยเคารพนะครับ ก็ เมื่อเราได้อาหารมาแล้วนะครับส่วนมากที่มาของอาหารนี่นะครับ ก็จะมีอยู่2แบบ แบบแรกก็คือมีแม่ครัวนะครับ แม่ครัว ซึ่งได้กำหนดเมนูเอาไว้แล้วนะครับ แม่ครัวจะทำตามเมนูมาถวาย อันนี้ก็ ฉันตามสะดวกนะครับ ดูเรื่อง สุขภาพให้ดีนะครับ อะไร ชอบอะไรไม่ชอบก็ตามสะดวกเพราะว่าเป็น แม่ครัวของเราทำมาเองนะครับ ซึ่งอันไหนที่ เหลือเยอะหมายถึงเหลือส่วนกลางเยอะนะครับกับข้าวเนี่ยนะครับ แม่ครัวก็ต้องปรับปรุง ว่าเมนูนี้ไม่เหมาะสมนะครับ แต่อาหารอีกประเภทหนึ่งเป็นอาหารที่ได้มาจากบิณฑบาตนะครับ ถ้าอาหารที่ได้มาจากบิณฑบาตเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับแล้วสุขภาพเราไม่เสียนักพยายามฉัน ทุกอย่าง ที่โยมถวายมา เป็นการสนองศรัทธารักษาศรัทธาญาติโยมนะครับ ซึ่งเวลาได้อาหารมาเนี่ย อะไรที่เป็นส่วนอาหารแห้งสามารถฉันได้ในวันอื่นนะครับ อันนี้เราก็เก็บเอาไว้นะครับ ทยอยใช้ประโยชน์ไป ส่วนอาหารที่เป็นอาหารสดแล้วไม่มีผลต่อ สุขภาพเท่าไหร่นักนะครับ ก็ พยายามฉันให้ทุกอย่างเพื่อรักษาศรัทธาญาติโยม อันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับในการเคารพ ในความศรัทธาของญาติโยมเขา ความเคารพในบิณฑบาตในการฉันอย่างที่สองก็คือ ขณะที่เรา ตักนี่นะครับ ให้เราประมาณให้ดี ว่าท้องของเรามันขนาดไหนนะครับ ตักให้พอเหมาะพอดี ฉันแล้ว ตักมาแล้วนี่ต้องฉันให้หมดนะครับ อันนี้ในกรณีที่ เราเดินตักอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ไม่ได้หมายถึงการฉันวงนะครับ เพื่อจะได้ใช้อาหารที่มีประสิทธิภาพสูงสุด นะครับ ไม่เหลือทิ้งเป็นเดนอาหารโดยไร้ประโยชน์ นะครับ ตักให้พอเหมาะพอดีถ้าตักแล้วต้องฉันหมด นะครับ คราวนี้ เรื่องของความเคารพในการฉันบิณฑบาตนี่นะครับ ยังมีเรื่องการฉันวง แม้นอาหารนี่ก็เป็นเครื่องมือในการฝึกความเคารพในวงอาหารได้ นะครับ เช่นเราฉันกันในวงอาหาร มีพระภิกษุหลายรูปอันนี้กรณีฉันวงนะครับ มีพระภิกษุหลายรูปหรือเราไปฉันกับพระที่พรรษามากกว่าเรานะครับ อันนี้ให้ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในการสร้างความเคารพ ความน่ารักกันในหมู่สงฆ์ในขณะฉันนะครับ พรรษาน้อยกว่าครับ นั่งได้ก็จับหม้อข้าวมาเลยครับ ตักอาหารแจก อันนี้กรณีฉันวงนะครับ ตักอาหารครั้งแรกตักข้าวครั้งแรกครับ อย่าตักเยอะจนเกินไปครับ แล้วอย่าตักน้อยจนเกินไป นะครับ ให้ พอดีพอดีและค่อนข้างน้อยลงมานิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็แจกนะครับ พอแจกเรียบร้อยกับข้าวนี่ต้องวางตรงกลาง ส่วนมากที่เป็นแกงเป็นน้ำแกงจืดนะครับน้ำต้มยำพวกนี้นะครับ ส่วนมากจะไว้ตรงกลาง ของพื้นที่นั่ง พื้นที่วางกับข้าวนะครับ จากนั้นก็เอาอาหารผัด อาหารทอดนะครับน้ำพริก วางล้อม น้ำแกง เหมือนน้ำแกงเป็นศูนย์กลางนะครับ จากนั้นก็วางช้อนกลางครับให้ช้อนกลางเนี่ย หันก้นเข้าหา กลางศูนย์กลางของพื้นที่นะครับ เพื่อว่า พระภิกษุที่อยู่ ตรงข้ามครับสามารถจะหยิบอาหารได้ถึงโดยหยิบที่ก้นช้อนครับ ไม่ควรที่จะ ใช้ช้อนกลางตักเสร็จแล้วเนี่ย เอาช้อนกลางเนี่ยหันก้นเข้าหาตัวเองครับ นะครับก็ มันแสดงถึงอาการที่ไม่ได้สนใจคนอื่นที่ฉันร่วมวงครับ เพราะ พระภิกษุที่อยู่ตรงกันข้ามครับหยิบช้อนกลางครับหยิบก้นช้อนในจานที่เราตักหยิบไม่ถึงแล้วครับ หยิบไม่ถึงครับ เพราะก้นช้อนมันหันมาทางเราครับ นะครับ มันก็แสดงอาการของความที่ไม่ได้ใส่ใจมีน้ำใจเห็นใจคนอื่นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ใช้อาหารเป็นเครื่องมือในการสร้างนิสัยของความเคารพ นะครับ เมื่อหันช้อนกลาง หันก้นช้อนเข้าตรงกลางแล้วนะครับ คราวนี้เวลาจะเริ่มฉันนะครับ ให้สังเกตว่าพระภิกษุที่พรรษาสูงก่อนนะครับให้ท่านตักอาหารก่อน นี่ก็เป็นการให้เกียรติให้ความเคารพนะครับ สร้างนิสัย นะครับ พอท่านตักแล้วนะครับตอนนี้ก็ฉันกันได้นะครับ เวลาฉันให้สังเกตนะครับ ถ้าช้อนแรก ตักอะไรนะครับ ช้อน2ช้อน3ตักซ้ำจานเดิมนั่นแสดงว่า กับข้าวจานนั้นเป็นอาหารโปรดของรูปนั้นนะครับ ธรรมชาติจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากแล้ว นะครับ ถ้ามีน้ำแกงนะครับ น้ำแกงจืดพวกนี้นะครับ ถ้าจะเริ่มฉันเราควรจะตักน้ำแกงจืดเนี่ยนะครับ มาราด ให้จานนั้นชุ่มซะก่อน นะครับให้ข้าวไม่ติดกันเป็นก้อน ให้จานนั้น ไม่แห้ง นะครับตักน้ำแกงมาราดช้อนด้วยนะครับ ก็จะสะดวกในการปั้นข้าว ให้กลมกล่อม นะครับ ระหว่างที่ตักไปถ้ารูปไหนตักจานเดิมซ้ำๆแล้วมันอยู่ไกลเราก็จับ ย้ายครับ ให้อาหาร ที่ พระภิกษุเพื่อนเราพี่ๆเรานะครับ น้องๆเรา ชอบอยู่ใกล้หน้าท่านนะครับยกเว้นว่า กี่รูปกี่รูปก็ชอบจานนี้นะครับก็ไว้ตรงกลางซะเลยนะครับ ฉันไปก็สังเกตไปนะครับใครขาดอะไรบ้างขาดน้ำขาดข้าวนะครับก็สังเกตไป แล้วก็ คอยจัดคอยส่งคอยตักเนี่ยนะครับอย่างนี้แหละครับ สร้างความรักความเคารพกันในวงฉัน นะครับก็เป็นการ ฉันบิณฑบาตด้วยความเคารพ ตั้งแต่เคารพ ในความศรัทธาของญาติโยมที่ถวายภัตตาหารมา เคารพใน ของที่เขาถวายมา และก็เคารพเพื่อนสัตมิกซึ่งกันและกันในการอยู่ร่วมกันนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็จะอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกนะครับ ต่อมาครับข้อที่6ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเมื่อฉันบิณฑบาตเราจะแลดูแต่ในบาตร นะครับ เวลาฉันภัตตาหารนี่นะครับ ให้แลดูแต่ในบาตรในภาชนะของตัวเอง อันนี้กรณีฉันเดี่ยวนะครับ ฉันเดี่ยว เมื่อให้ถึงว่า หมายถึงว่าฉันในบาตรของเรานะครับ เรื่องนี้ ต้องการป้องกันนิสัย ริษยาตาร้อนครับ นะครับ เพราะมองบาตรคนอื่นมันอดเปรียบไม่ได้ครับ ว่าบาตรคนอื่นมันมีอะไรดี กว่าบาตรของเราบ้าง นะครับ แล้วก็เป็นการฝึกนิสัยสันโดษยินดีพอใจ ในสิ่งที่ตัวเองมี ในสิ่งที่ตัวเองได้นะครับ อันนี้ถ้าฝึกบ่อยๆแล้วจนเป็นนิสัยแล้วนะครับ เชื่อมั่นในใจเราว่า เราไม่มีนิสัยนี้แล้วนะครับ ถ้า จะเล็งแลดูบาตรคนอื่น ก็เพื่อที่จะแบ่งปันของที่เรามีให้กับคนอื่นอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ นะครับเล็งแลดูด้วยเจตนาที่เป็นกุศลนะครับเช่นเรามีส้มอยู่หลายผลมีกล้วยหลายใบนะครับ แต่เพื่อนเราอาจจะไม่มีนะครับ ก็มีจิตเป็นกุศลนะครับ ดูเพื่อจะแบ่งอันนี้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้กรณีที่ ฉัน ในบาตรนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่7ครับ ภิกษุ พึงทำความศึกษาว่า เราจะไม่ขุดข้าวสุกให้แหว่ง นะครับ เวลา ข้าวอยู่ในบาตรหรืออยู่ในจานเรานะครับ เริ่มต้นให้ตักน้ำแกงจืดพวกนี้นะครับ มารดให้ก้นบาตรชุ่ม หรือให้จานของเราชุ่ม แล้วก็รดข้าว นะครับให้ร่วน ไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ รดช้อนของเราให้มันเปียกไม่ติดข้าวนะครับ จากนั้นก็เอาช้อนของเราครับ นะครับบดข้าว ที่จากเป็นก้อนก็ให้ร่วนนะครับแล้วก็พูนให้สวยนะครับก่อนเริ่มลงมือฉันนะครับ อันนี้เวลาตักฉันเนี่ยนะครับ ก็ อย่าขุดข้าวให้แหว่ง นะครับ แหว่งตามขอบก็ดีนะครับ ขอบหน้าขอบหลังก็ดีนะครับควรจะค่อยๆตะล่อมข้าว นะครับ ให้เป็นพูนให้มันกลมนะครับแล้วก็ตักฉัน ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ อย่าขุดแหว่งๆนะครับให้ข้าวแหว่ง นะครับให้กระจัดกระจาย นะครับ อาการของการฉันเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าข้าวฉันแล้วกระจัดกระจายนี่ ต้องไปดูเวลาไก่ เวลามันจิกข้าวครับ นะครับอันนี้เราฉันส่วนไก่มันจิกนะครับ ก็อย่างนี้ฉันไปก็มีสติไปนะครับ ต่อมาข้อที่8ครับภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักฉันแกงพอสมควรกับข้าวสุก นะครับ อันนี้ฝึกนิสัย ไม่ให้กินกับเติบครับ นะครับ กรณีที่กับข้าวมีพอเหมาะพอดีนะครับ จะได้แบ่งกันทั่วถึงนะครับ แล้วก็สร้างนิสัยแบ่งปัน นะครับ ให้กับข้าวที่ตักเนี่ย พอสำหรับทุกคนนะครับ กรณีที่ อันนี้ที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงกรณีที่ฉันแบบบุฟเฟ่ต์นะครับเดินตักนะครับ ทุกคนจะได้มีกับข้าวฉันนะครับ ในกรณีที่ฉันอาหาร เช่น ก๋วยเตี๋ยวผัดบ้างนะครับ หรือก๋วยเตี๋ยวน้ำบ้างนะครับ ถ้าเขาแบ่ง ทั้งข้าวทั้งผัก ทั้งเนื้อนะครับ หรือข้าวต้มก็ตามนะครับ ข้าวต้ม ไก่ข้าวต้มหมูข้าวต้มกุ้งนะครับ อันนี้เวลาตักก็เช่นเดียวกันนะครับ จะรับบุญตักหรือตักกันเองเนี่ย เวลาตักข้าว ตักเนื้อเนี่ยครับ ให้นึกถึงคนหลังด้วยนะครับให้คนสุดท้ายเนี่ย ก็มีเนื้อฉันบ้างนะครับไม่ใช่คนแรกฉันข้าว ข้าวต้มไก่แต่สุดท้ายแล้ว ฉันข้าวต้มกับ วิญญาณไก่นี่นะครับคือไก่มันหายหมดแล้วนะครับเพราะว่าชุดแรกๆเขาตักไปหมดนะครับอันนี้ก็คือ เราจากฉันแกงพอสมควรเก็บข้าวสุกนะครับก็คือระลึกนึกถึงเพื่อน ที่อยู่ในภายหลังนะครับก็เป็นการดูภูมิธรรมของตัวเองครับว่าเข้ามาฝึกอบรมแล้วนะครับ เราได้พัฒนา จิตใจพัฒนาคุณธรรมแก้ไขการเอารัดเอาเปรียบความเห็นแก่ตัวลงได้มากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อน เรามาถึงเสขียวัตรหมวดโภชนะปฏิสังยุตข้อที่8นะครับสวัสดีครับ